สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ กลับมาพบกันอีกครั้งกับช่อง Ford Fun Channel ครับ ผมนี่ผู้สั่งขายฟานจาก Ford Auto Gallery พระประแดงครับ วันนี้ก็ขออนุญาตมารีวิวรถรอส่งมอบของ Ford พระประแดงเราครับ รุ่นนี้จะเป็นอีกรุ่นหนึ่งที่ขายดีเป็นอย่างมากเลยครับ จะเป็นรุ่น สี่ ประตู DBL XL Plus ครับ จะเป็นตัวเริ่มต้นยกสูงของรุ่น สี่ ประตูนั่นเองครับ ตัวนี้เปิดตัวมาได้ราคา แปดแสนสองพัน บาทครับ มาด้วยเครื่องยนต์ขุมกำลังที่ สองจุดศูนย์ ลิตรดีเซลเลยครับ เป็นเครื่องยนต์เทอร์โบนะฮะ ให้กำลังแรงม้าที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ แรงม้าครับแรงบิดเนี่ยให้ที่ สี่ร้อยห้า นิวตันเมตรครับ ทำงานควบคู่กับตัวเกียร์ หก สปีดเนี่ย โอ้โห ทำงานได้สุดยอดมากๆครับ อัตราการสิ้นเปลืองก็จะเน้นประหยัดด้วยเลยฮะ จะอยู่ที่ประมาณ สิบสองถึงสิบสาม กิโลเมตรต่อลิตรเท่านั้นเองครับ นอกเหนือจากนี้จะมีตัวระบบความปลอดภัยกับลูกค้าด้วยเลย จะเป็นตัวพวงมาลัย e-pass ครับ พร้อมถุงลมนิรภัย หก ชิ้นเลยนะครับสำหรับเจ้าตัว สี่ ประตูตัวเริ่มต้นตัวนี้ครับ แล้วก็ยังเป็นตัวระบบเบรก เอ บี เอส พร้อมตัวกระจายแรงเบรก อี บี ดี ด้วยเลยครับ ส่วนภายในจะมีตัวจอ สิบจุดหนึ่ง นิ้ว แล้วก็หน้าปัดจะเป็นดิจิตอลด้วยเลยครับ มีความหรูหราในตัวของมันเลยฮะเดี๋ยวเรามาดูเลยว่าตัวนี้จะมีความคุ้มค่าอย่างไรครับ แล้วก็มีชุดแต่งอย่างไรบ้างนะครับ แต่ว่าก่อนที่เราจะเข้ารับชมคลิปดีๆช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ก่อนที่เราจะไปชมตัวชุดแต่งนะฮะ ตัวนี้จะมีให้ลูกค้าเลือกเนี่ย จะมีเป็นตัวสีน้ำเงิน สีขาว สีดำ สีเทาดำ สีบรอนซ์เงินนะครับ ก็สามารถจะได้เป็นตัวชุดแต่งหล่อๆแบบนี้เลยเนี่ย ผมจัดโปรโมชั่นให้เลยนะครับสำหรับเจ้าตัวนี้ เดี๋ยวผมจะแจ้งเลยว่าจะมีโปรโมชั่นอย่างไรนะครับ เอาละฮะ ผมก็เกริ่นมาพอสมควรแล้ว เดี๋ยวมาดูเลยว่าตัวนี้จะมีความคุ้มค่าในตัวรถอย่างไร มีโปรโมชั่นอย่างไร และมีชุดแต่งอย่างไรครับ มัวรออะไรครับ รับชมกันเลย สำหรับเจ้าตัว สี่ ประตู เอ็กซ์ แอล Plus ตัวนี้ครับ เปิดตัวมาที่ราคา แปดแสนสองพัน บาทครับ คุ้มค่าคุ้มราคามากๆครับ ของผมเนี่ยส่งมอบถึงหน้าบ้านลูกค้าเลยครับ จองออนไลน์ปลอดภัยกับผมแน่นอนนะฮะ มาดูเลยว่าตัว ชุดแต่งมันเป็นอย่างไรครับ รับชมกันเลยครับ สำหรับเจ้าตัวนี้นะครับ DBL เอ็กซ์ แอล Plus ผมขออนุญาตเริ่มต้นจากตัวด้านบนก่อนเลยครับ ก็จะเป็นตัวฟิล์มเซรามิกบานหน้า หกสิบเปอร์เซ็นต์ รอบคัน แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ ตัวฟิล์มตัวนี้เนี่ยจะให้มิติความเป็นส่วนตัวเป็นอย่างมากเลยครับ ภายนอกมืดด้านในสว่างครับ ส่วนถัดมาก็จะเป็นตัวฝากระโปรงหน้าครับ ลูกค้าท่านนี้เนี่ยไม่ได้ลูกค้าท่านนี้ไม่ได้ผมติดตั้งตัวสกู๊ปเพิ่มเติมครับ ก็เรียบๆหล่อๆหรูๆพรีเมียมแบบนี้ครับ ส่วนชุดหน้าก็จะเป็นตัวหนังสือ FORD ครับ ตัวนี้ผมเปลี่ยนให้ยกกระจังเลยครับ ผมแถมเพิ่มเติมให้เป็นตัวลูกเล่นไฟสิว แอล อี ดี ให้กับทั้งลูกค้าด้วยครับ ตัวหนังสือ FORD ก็สามารถจะเลือกตามที่ท่านชอบได้ครับ ลูกค้าท่านนี้เลือกเป็นตัวหนังสือสีน้ำเงินขอบขาวครับ ตัวตะแกรงรวงผึ้งก็ยังคงระบายอากาศได้ดีเหมือนตัวเดิมเลยครับ ส่วนไฮไลท์ตัวนี้จะเป็นตัวชุดหน้าไฟหน้า แอล อี ดี ครับ จะเป็นชุดไฟหน้าเลยครับ เปลี่ยนโปรเจคเตอร์ด้านในด้วยนะฮะ เดี๋ยวมาดูตัวไฟกันเลยครับ ตัวไฟเนี่ย จะเป็นตัวไฟ C นะครับ จะเป็นทรง C cam ครับ ส่วนลูกแก้วด้านในจะเป็นโปรเจคเตอร์ครับ สามารถจะเลือกเป็น Red Eye หรือ Blue Eye ได้เลยครับ ตัวกรอบโปรเจคเตอร์ก็จะเป็นสี่เหลี่ยมหรือว่าวงกลมตามที่ท่านเลือกได้เลยครับ ส่วนตัวนี้จะเป็นตัวไฟหรี่ครับ อันนี้ผมเปิดโหมดไฟหรี่อยู่นะฮะ ส่วนตัวนี้จะเป็นเส้น daytime running light ผมจะมาสาธิตไฟหน้าให้ดูอีกแบบหนึ่งด้วยนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวไฟเดิม multi reflector โคมเดิมครับ มาแปลงตัวไฟหน้า แอล อี ดี ครับ ส่วนกันชนหน้าจะเป็นสีเดียวกับตัวรถครับ ตรงกลางจะเป็นตัวช่องระบายอากาศครับ ตัวนี้เนี่ยเดิมๆไม่มีไฟตัดหมอกนะครับ ผมแถมเพิ่มให้เป็นตัวไฟตัดหมอก แอล อี ดี ก็ได้หรือว่าเป็นไฟตัดหมอก multi reflector ก็ได้ครับ แต่ว่าท่านนี้ไม่ให้ผมเปลี่ยนเพิ่มนะฮะ ก็ชุดหน้าก็ให้มิติความหล่อประมาณนี้เลยครับ เดี๋ยวมาดูต่อเลยว่าด้านข้างจะเป็นอย่างไรครับ ตัวด้านข้างเนี่ยกระจกเนี่ยจะเป็นสีดำนะครับ มีกระจกมีตัวไฟเลี้ยวด้านข้างที่กระจกด้วยครับ จะเป็นตัวมิติด้านข้างครับ ตัวซุ้มล้อจะเป็นซุ้มล้อหมุดครับ เราสามารถจะเลือกได้เลยว่าเป็นซุ้มล้อหมุดหรือซุ้มล้อเรียบก็ได้ครับ ตัวหมุดจะเป็นหมุดหลอกไม่ได้เจาะตัวรถนะครับ พร้อมเดินซิลิโคนกันน้ำเข้าให้กับทางลูกค้าด้วยครับ นะตัวนี้ซุ้มล้อ หก นิ้วครับ ให้ความหล่อมิติอีกระดับหนึ่งเลยครับ ตัวแม็กเนี่ยจะเป็นตัวลายสีดำสลับสีบรอนซ์เงินครับ จะเป็นอีกลายหนึ่งที่ยอดนิยมอีกตัวหนึ่งเลยนะครับ ส่วนตัวยางเนี่ยจะเป็นตัวยางซูแม็กนะฮะซูแม็กท้ายเป็น all terrain เอ ที ครับ นี่นะฮะตัวแม็กก็จะเล่นลายหล่อๆแบบนี้เลยครับ ส่วนตัวสเปคยางจะเป็น สองหกห้าหกศูนย์ อาร์ สิบแปด ครับ เป็นตัวยางขอบ สิบแปด ครับ หน้ายางตัว all terrain ก็ได้ก็วิ่งได้ทั้งพื้นผิวเรียบแล้วก็พื้นผิวฝุ่นเลยครับ ตัวนี้ก็ให้ความเรียบหรูในมิติตัวรถเป็นอย่างมากเลยครับ ตัวแม็ก กับตัวยางลายนี้ครับ ส่วนถัดมาจะเป็นตัวสกู๊ปข้างครับ สีดำด้านเลยครับ โชว์ตัวหนังสือเทอร์โบสีบรอนซ์เงินครับ แล้วก็กระจกข้างก็จะเป็นสีดำด้านมาพร้อมไฟเลี้ยวด้วยเลยครับ ตัวนี้ผมติดตั้งกันสาดให้เพิ่มทั้งตัวสี่ประตูเลยครับ แล้วก็ตัวมือจับจะเป็นสีดำด้านครับ ตัวนี้นะครับสีดำด้าน แล้วก็ผมแถมเพิ่มเป็นตัวเบ้ามือจับหล่อๆแบบนี้เลยครับ ตีตัวโลโก้ Ranger สีแดงด้วยเลยครับ ตัวสติกเกอร์เนี่ยลูกค้าสามารถจะเลือกได้เลยตามที่ท่านชอบได้เลยครับ ตัวนี้จะเป็นตัวลายสิงโตนะครับ สติกเกอร์กราฟิกสีบรอนซ์เงินสีเทาอ่อนครับ ส่วนตัวด้านท้ายครับก็จะเป็นตัวมิติด้านท้ายของตัวซุ้มล้อครับ ตัวนี้เนี่ยล้อไม่ออกนอกยื่นนอกซุ้มล้อเท่าไหร่นะครับ ไม่ต้องกลัวเรื่องตำรวจได้เลยครับ แล้วก็มิติตัวด้านท้าย ฝาท้ายเนี่ย จะเป็นตัวไฟ multi reflector ครับ ลูกค้าไม่ได้ให้เปลี่ยนเป็นตัวไฟ แอล อี ดี ครับ กันชนจะเป็นตัวกันชนแบบโอบครับ ของรุ่น จี ที นะครับ กันชนตัวนี้ก็เป็นยอดนิยมอีกตัวหนึ่งเลยครับ มาพร้อมห่วงโอเมก้าสีแดงด้วยเลยครับ ตรงกลางเนี่ยจะเป็นตัวไฟส่องกระบะท้ายครับ ส่วนตัวฝาท้ายครับจะเป็นตัวมือจับสีดำด้านครับ พร้อมตัวไฟเบรกดวงที่สามด้วยเลยฮะ โลโก้ Ford ก็จะตีนูนหล่อๆแบบนี้เลยครับ ฝาท้ายก็จะมีตัวปั๊ม Ranger ไว้ด้วยนะฮะ ตัวนี้ก็สีน้ำเงินพรีเมียมหล่ออีกคันหนึ่งเลยครับ ส่วนมิติกระบะ liner ก็จะให้ ความกว้างมิติอยู่ที่ประมาณนี้เลยครับ ยังไงครับตัวรอบคันของเจ้าตัวคันนี้ครับ สุดยอดมากๆเลยครับส่วนเจ้าตัว roll bar เนี่ยท่านใดอยากได้ roll bar ก็ติดตั้งเพิ่มเติมได้นะครับ ตัวนี้คุ้มค่าคุ้มราคาครับผม เป็นอย่างไรบ้างครับลูกค้าทุกท่านกับเจ้าตัว DBL สิบประตู XL Plus ตัวนี้ครับท่านใดสนใจโปรโมชั่นก็สามารถจะโทรหาผมตามเบอร์โทรด้านบนได้เลยครับหรือจะแอดไลน์สอบถามรายละเอียดกันก่อนได้เลยครับผมยินดีบริการลูกค้าทุกท่านเลยฮะอย่าลืมนะครับตอนนี้เปิดตัวที่ราคา แปดแสนสองพัน บาทก็สามารถจะเลือกเป็นโปรดอกเบี้ยพิเศษ หนึ่งจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ พร้อมชุดแต่งแบบนี้ได้เลยนะฮะก็ของผมในจองออนไลน์จัดไฟแนนซ์และส่งมอบถึงหน้าบ้านเลยครับปลอดภัยหายห่วงแน่นอนครับเดี๋ยวดูเลยว่าครั้งหน้าเนี่ยผมจะมารีวิวรถรุ่นอะไรชุดแต่งแบบไหนครับวันนี้ขอบคุณทุกท่านที่รับชมกันมากๆเลยครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
สนับสนุนโดย ฟอร์ดพระประแดง โชว์รูมรถยนต์ฟอร์ด ศูนย์บริการซ่อมบำรุงรักษา ศูนย์ซ่อมตัวถังและสี จำหน่ายอะไหล่ครบวงจร ดูแลคุณด้วยทีมงานมืออาชีพ โทร ศูนย์สอง สี่สองแปด ห้าแปดแปดแปด